สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านยายชิดนะคะ ก็ วันนี้เราก็หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมานะคะ ร้านนี้คือแนะนำมากคือแบบเลิศ เป็นร้านในตำนาน
พอใจแล้วเนี่ยแค่เนี้ยพอใจแล้วใช่ไหม
อยู่มาประมาณ 90 ปี
Make me feel a little higher. The things you do, they make me smile. You make me feel so
รอยายชิดอยู่ยายชิดเขาแบบว่าพูดเก่งหนึ่ง
วันไหนอ้อยร้านนี้
พูดเก่งหนึ่ง ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ฉันคือคนไทย นี่นะคะร้านยายชิดนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ตี 1จนถึง6 โมงเช้านะคะ
8 โมงไอ้หนู
8 โมงถึง8 โมง นี่ ใครมาก็แซวยายชิดได้นะคะ ยายชิดคือกัด เก่งหนึ่ง
อันนั้นเนื้อลูก
ร้านอยู่ตรงหลังวัดท่าพระเลยนะคะ อยู่แบบ นี่มีโกดเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมก็มีรถมาเรื่อยๆเลยนะคะ ร้านจะอยู่ตรงหลังแบบ เส้นเล็กแม่ นี่ร้านจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือใครเมามาแล้วมากินอ่ะ คือเลิศเพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวยายชิดคือ number one เลย นี่ที่เขาว่าก๋วยเตี๋ยวยายชิดหลังป่าช้าหลังป่าช้าจริงๆ เมื่อก่อนอ่ะคือจะไม่มีตรงนี้เลยนะ แต่ตอนนี้คือเขาสร้างขึ้นมาไง มันก็ไม่ได้น่ากลัวมาก เพราะว่าคนเขามากินอ่ะ เขามากินช่วงเวลาแบบว่า
น้องการ์ดเอาน้ำอะไร
หลัง น้ำเปล่า เอา น้ำชมพูก็ได้ น้ำชมพูอ่ะ น้ำชมพู น้ำชมพู นี่มากับพี่แก่นนะคะ พี่แก่นทักทายหน่อย
เฮซี
นี่นะคะ คือมาหลังป่าช้าเลย พอตรงเข้ามาปุ๊บ จะเจอเลย ร้านที่เปิดไฟแบบเด่นๆ สง่างาม เห็นป้ายไหม พี่ชิดก๋วยเตี๋ยว ห้ามเรียกยายชิดนะ ให้เรียกพี่ชิดนะคะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวยายชิดนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
เนื้อค่ะ
พี่แกนสั่งเส้นอะไรไป
เส้นหมี่เนื้อ
อันนี้มีเนื้อนะนี่ เขาจะมีผักให้เห็นปะ ชอบมาก เนื้อคือแบบ signature คือ number one เลย เครื่องปรุงน้ำก็จะมีแบบว่านี่อันนี้อะไรนะ
สั่งได้ค่ะ นมชมพู
นมชมพูพี่แก่นอะไร
ชาเย็น
ชาเย็นนะคะ
ชานม ชานม
เดี๋ยวเราไปชิมว่าทีเด็ดเปล่าเนาะ เด็ดเด็ดจริงกินผักได้หนึ่ง นี่เป็นเส้นเล็กเนื้อพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาชิม น้ำเขาเข้มข้นมากเลย อันนี้เนื้อลูกชิ้นเนื้อ รสหมูเป็นหมูเอ็นเนาะ แต่ชิมให้ลูก แฟนๆดูหน่อย เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ทานเส้นหมี่เนื้อค่ะ
เนื้อเป็นไงบ้างเนื้อ
เนื้อ
คือเปื่อยเนาะ
เนื้อเปื่อยสุด
เนื้อเปื่อยมากดูดิ มาดู เนื้อเปื่อยอ่ะเป็นเนื้อเปื่อยอ่ะท่านผู้ชม นี่เป็นเส้นเล็กเนื้อนะคะ เนื้อเขาแบบ รส ลูกชิ้นก็ดี ให้ดูเนื้อ เห็นปะ เนื้อมันละลายในปากเลยอะ ละลายในปากจริงๆกินเนื้อให้ผู้ชมดูหน่อย
ละลายในปาก
ละลายเนาะโอ้มันละลายในปากจริงนะท่านผู้ชม ใครไปใครมาแถวท่าพระนะอยากให้แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวยายชิดนะอยู่หลังเมนไม่ต้องกลัวนะว่าเมนมันจะแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย ร้านเปิดตั้งแต่ตี 1จนถึง8 โมงเช้านะคะ ก็ เด็กวัยรุ่นเต็ม เยอะ จุก ยังไงก็แวะกันมานะคะเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะ เนื้อชิ้นสุดท้าย
แม่เก็บตับไว้ให้หนูด้วย
เนื้อนั่งเด็ด ราคาไม่แพง เหมาะกับการที่แบบคนเมาๆแล้วมากินอ่ะ เนาะ เนื้อตุ๋นเนาะ
หมดแล้วค่ะเนื้อตุ๋น หมดแล้ว โปรด
8 คนแม่8เดี๋ยวเขาไปซื้อเหล้าอยู่
ดู
ว่า
ร้านมาใครกินเนื้อคือแนะนำเนื้อเลย
แม่หนูจองตับไว้ก่อนแต่หนูยังไม่กิน
เพราะว่าเนื้อ มันแบบเปื่อยเนื้อตุ๋นมันเปื่อยมาก นะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คบิลก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าราคากันเท่าไหร่เนาะ นี่ได้แล้วนะคะก็เป็นหมี่หมูนะหลังจากที่เรากินเสร็จเราก็อันนี้ซื้อไปฝาก พี่ชายดีกว่าพี่ชายนะคะก็110 บาท2ถ้วย110 บาทแล้วนี่กินน้ำไปด้วยอ่ะน้ำแบบ น้ำหวานเย็นอ่ะคือแบบถูกมากถูกมากตกถ้วยละประมาณพิเศษ50ธรรมดา40อะไรอย่างเงี้ย คุ้มมากเลยอะอยากให้ทุกคนมานะคะก๋วยเตี๋ยวยายชิดคือแบบตอนนี้เด็กวัยรุ่นเยอะมากเยอะมากจริงๆมาเรื่อยๆเลยนะคะดูดิ คนเข้ามาเรื่อยๆเลยไม่หยุดไม่หย่อนเลย ถึงจะเปลี่ยวแค่ไหนแต่คนก็เข้ามานะคะ โอ้
เรากำลังเดินอยู่ท่ามกลางป่าช้านะคะ
ป่าช้านะคะ
ป่าช้าวัดดอนเอ้ยไม่ใช่
หลังจากที่เรากิน
ป่าช้าวัด
ป่าช้าวัดท่าพระหลังที่หลังจากเรากินอิ่มแล้วก็
ท่าพระ
เลิศเนาะ
ได้
อาหารอร่อยเนาะเออก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเอ้ยไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อวันนี้ตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
เออ ใช่ตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อโดยเฉพาะนะคะนี่ผู้คนเขาก็มายืนรอยืนอะไรกันแบบว่าฉ่ำๆเลยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายชิดคือแบบว่า number one ใครที่ไปใครไปใครมาก็มาแวะนะคะวัดท่าพระจรัญซอย4นะคะตรงเข้ามาแล้วก็จะเจอเมนใช่ไหมขับตรงมาอีกหน่อยนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ พี่แก่นเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อไง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยเนาะ
หมดจาน
ขี้แตกหนึ่ง
<laughs>
ขี้แตกคือแบบกินอิ่มกินอิ่มแล้วขี้แตกนะคะ
นานมากอะ ขี้แล้วก็นอน
ใช่เดี๋ยวเราก็
ขี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปนอนนะจ๊ะ
ใช่
ขอบคุณจ้ะ
ก็ให้นะแล้วก็เตี๋ยวชิคืออร่อยคือแบบเด็กวัยรุ่นเยอะมากเยอะแบบ เยอะมากจริงเยอะจนแบบ เนาะ คือบางคนมากินเหล้าต่ออ่ะ
อืม
<laughs> งงมากก็ยังไงใครไปใครมาก็ฝากด้วยนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวยายชิดนะจรัญซอย4นะคะก็ อร่อยมากเด็ด ถูกด้วยเนาะ40-50เอง
40 50
เออ
พิเศษ
ใครอยู่แถว
เมื่อกี้สั่งพิเศษนะ40 บาท
เออ
บวกน้ำ10 บาทเองอะ
หรอ
เอ้ยเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เมาแล้วก็พูดเลยได้ไม่มากนะคะก็ตามนี้นะคะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่แบบว่า
อ้าวเหรอ
บอกก๋วยเตี๋ยวยายชิด ยายชิดไม่ได้สัมภาษณ์อะไรมากเพราะว่านางก็แบบว่าทอล์กอยู่นางก็ยุ่งๆอยู่นางก็แบบว่า
ยุ่งยุ่ง
สไตล์ของนางอะไรอย่างเงี้ยใครมาก็แบบว่ารับคำที่แบบปากนางได้อะไรเงี้ยเพราะนางเป็นคนปากแบบปากจัดหน่อยอะไรเงี้ย
โดนด่าไปหนึ่งแมตช์จะกินก๋วยเตี๋ยวยายชิดอร่อย
ใช่โดนด่าไปหนึ่งแมตช์พี่มอสอะถ้าใครรู้จักพี่มอสนะนี่ขึ้นรูปให้ตรงนี้ พี่มอสโดนด่าบ่อยมาก นะคะเอาเป็นว่ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ด้วยนะ
กด Subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe subscribe
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ชิกาชิกา